สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ คนครับผม วันนี้ปู่โรจน์จะพามาทำลาบครับผม ทำลาบหมูทางเหนือครับ นี่ครับผม วัตถุดิบเฮาก็จะมีหมูครับ หมูสับครับ เอาไปลาบมาเรียบร้อยแล้วครับ เป็นหมูติดมันนะครับผม อันนี้จะเป็นเครื่องในครับ ปู่โรจน์จะเน้นเครื่องในหน่อยหนึ่งครับ วันนี้จะเน้นเป็นไส้ครับผม ตับครับ แล้วก็หมูสามชั้นหน้อยหนึ่งครับ ปู่โรจน์จะไปต้มให้สุกก่อนครับผม เป็นเครื่องในครับ ต่อมาก็จะเป็นผักใบผักไผ่ครับ ใบสะระแหน่ครับผม นี่ครับผม อันนี้ปู่โรจน์จะใส่เป็นน้ำพริกลาบครับผม น้ำพริกลาบที่ทำสำเร็จมาแล้วนะครับ ก็จะมีข่านะครับ น้ำพริกลาบก็จะมีข่า มีกระเทียม มีพริกแห้ง ใส่เกลือ ใส่มะแข่นครับผม เอาไปคั่วก่อนครับ แล้วก็มาตำครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับผม จะมีเกลือครับผม เกลือแล้วก็มีผงชูรสครับผม นี่ครับ เครื่องบ่เยอะครับ เครื่องมีบ่เยอะครับผม ลาบเหนือครับ ทำง่ายๆ ครับ ท่านผู้ชมลองไปทำกินกันดูเด้อครับ เดี๋ยวเอาตับมาหั่นก่อนครับผม ตับนี่ปู่โรจน์จะเอาบ่ต้องสุกเยอะนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาลาบหมูเฮาไปคั่วอีกทีหนึ่งครับ บ่ได้กินดิบนะครับ ทำแบบสุก แต่ตับนี่อย่าลวกพอมันหมาดครับ ใบผักไผ่ครับผม กับใบสะระแหน่นะครับ นี่ครับ เพื่อเอาไปโรยกับลาบครับผม จะได้หอมๆ ครับ ทีนี้เราหั่นเครื่องในก่อนครับ เครื่องในหมูครับผม นี่ครับ เอาหมูใส่เข้าไปก่อนครับ แล้วก็ใส่พริกลาบเข้าไปครับผม นี่ครับ ใส่พริกลาบเข้าไปเลยครับ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะได้ครับผม นี่ครับ ใส่ไปเลยกำลังพอดีครับ ปู่โรจน์ซื้อแบบสำเร็จมาเลยนะครับ ถ้าใครอยากใส่ก็มีนะครับ เอาไปคั่วก่อนนะครับ มีข่า มีพริกแห้ง หัวกระเทียม หัวหอม กระเทียม แล้วก็มะแข่นครับผม เอาไปคั่วครับ แล้วก็ค่อยเอามาตำครับ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ มันจะมีกลิ่นหอมมะแข่นครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ คนเลยครับผม มันจะออกแข็งๆ หน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าซีดๆ มา เพราะว่ามันบ่มีเลือดครับ นี่ครับ ที่ปู่โรจน์ก็จะผสมเครื่องเข้าไปครับ มีเกลือครับผม ใส่เกลือลงไป ใส่ผงชูรสลงไปครับ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ ของแซ่บๆ มันอยู่ตรงนี้แหละครับผม แล้วก็คนครับ คนคลุกเข้ามันเข้ากันครับ ครับ แล้วก็เอาเครื่องในใส่ครับ เครื่องในที่เราหั่นไว้ตะกี้ครับผม นี่ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ จะมีทั้งตับ มีไส้อ่อนครับ แล้วก็มีหมูสามชั้นลวกครับ ต้มสุกเรียบร้อยนะ บ่ใช่ว่าลวกครับ ต้มเลยครับ ต้มให้เปื่อยเลยครับ นี่ครับ แล้วก็คนอีกทีนึง แล้วก็ใส่ใบผักไผ่ครับผม สะระแหน่เข้าไปครับ น้อยหนึ่งครับ ที่เหลือเดี๋ยวเอาไว้ใส่ตอนสุกอีกทีหนึ่ง เพื่อความหอมครับ นี่ครับผม หน้าตาสีสันครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปคั่วให้สุกกันครับผม เราจะใส่น้ำมันเข้าไปหน้อยหนึ่งครับผม มันจะได้เกิดกลิ่นหอมครับ ใส่น้อยเดียวครับ บ่ต้องใส่เยอะครับ น้ำมันฮ้อนแล้วครับผม ใส่ลาบที่เราเตรียมไว้ผสมเรียบร้อยครับ เอาไปคั่วเลย นี่ครับ ท่านผู้ชมจะเห็นเครื่องในครับ เครื่องในแบบน่ากินเลยครับผม กลิ่นโชยออกมาแล้วครับผม กลิ่นน้ำพริกครับ กลิ่นน้ำพริกลาบครับ นำด้วยมะแข่นครับผม มะแข่นทางเหนือครับ ใช้เวลาหน่อยหนึ่งครับ แต่ทำออกมาแล้วมันจะหอมหอมครับผม น่ากินครับ กินกับข้าวเจ้า ข้าวสวยฮ้อนๆ หรือว่าข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลย โอ้ เหมาะครับผม หรือว่าจะเป็นกับแกล้มก็ได้ครับ เข้ากันขนาดครับผม <laughs> ใส่กระทะนะครับ นี่ครับ นี่ เขย่าสักหน่อยครับ เป็นสีสันครับผม โอเคครับ เขย่าแฮงบ่ได้ครับ เดี๋ยวกระเด็นกระดอนออกกระทะหมดครับ อันนี้สุกแล้วครับผม ใส่ใบสะระแหน่ ใบผักไผ่เข้าไปเลยครับ โอ้ แล้วเกิดกลิ่นหอมนะครับ โอเคครับผม สุกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวตักใส่จานจะไปชิมกันครับผม มาครับท่านผู้ชมครับ ได้เวลาชิมแล้วครับผม มาชิมลาบหมูทางเหนือครับผม รสจัดๆ หอมๆ มะแข่นครับผม มาครับ รสเข้มข้นขนาดครับผม คลิปนี้ปู่โรจน์ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆ คนครับผมที่ติดตามรับชมปู่โรจน์กินแซ่บด้วยครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ปู่โรจน์กินแซ่บครับผม คลิปนี้ปู่โรจน์ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ